เมื่อเช้านี้ช่วงประมาณ แปดโมง เก้าโมงครับทางสมาชิกวุฒิสภาเองมีการแถลงข่าว
ค่ะ อืม
มีการแบบว่ามายืนเรียงกันเลยนะฮะคุณพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ครับโฆษกของคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาเนี่ยมีการเชิญชวนเพื่อนๆสวมาร่วมแถลงคัดค้านนะครับการนำร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเข้าสู่การพิจารณาของสส
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้โดยมีเหตุผลมากมายทีเดียวที่ทางสวนะครับมองว่ากฎหมายฉบับนี้มันมันเขาเรียกว่าเหตุผลหลายประเด็นหลายประเด็นเนี่ยมันไม่ค่อยสอดคล้องกับยุคสมัยแล้วก็ไม่สอดคล้องกับเขาเรียกว่าประเทศไทยด้วยนะครับเรื่องของ
อืมๆ อืม ๆ
การส่งเสริมอบายมุขนะครับบอกเป็นมันไม่ใช่เครื่องบอกว่าคาสิโนเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนแล้วก็มองว่าการลุกลี้ลุกลนในการผลักดันเนี่ยมันดูไม่ค่อยสง่างามด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านสวครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกเราสมาชิกวุฒิสภาส่วนหนึ่งขอแถลงจุดยืนคัดค้านการนำร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรรวมถึงการเปิดคาสิโนอย่างถูกกฎหมายเข้าสู่วาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรในวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การดำเนินการดังกล่าวเป็นการเร่งรัดขาดกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนและขัดหลักนิติธรรมและหลักธรรมาภิบาลอย่างแรงนะครับเหตุผลทางกฎหมายนะครับผมจะแบ่งเป็นเหตุผลหลายๆเหตุผลนะครับเหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือเหตุผลทางกฎหมายกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยการจัดทำประชามติในประเทศไทยมีหลายฉบับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสำคัญของรัฐหรือกิจการที่กระทบต่อประโยชน์ได้เสียของประเทศชาติหรือประชาชนนะครับคือได้แก่พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรา เก้า และมาตรา สิบ ระบุไว้ว่าในกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่ากิจการใดมีผลกระทบต่อผลประโยชน์ได้เสียของประเทศก็รวมถึงคาสิโนเนี่ยนะครับ เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เนี่ยนะครับหรือสิทธิเสรีภาพของประชาชนคณะรัฐมนตรีสามารถเสนอให้มีการออกเสียงประชามติได้และต้องดำเนินการให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรา เจ็ด วรรคสอง กำหนดให้ต้องจัดทำประชามติในกรณีใดบ้างนะครับมีกรณีที่หนึ่งก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งและหมวดสองนะครับอนุสองหรือวงเล็บสองเนี่ยคือการจัดทำรูปฉบับใหม่ทั้งระบบและอนุสามเรื่องที่กระทบต่อบูรณภาพแห่งอาณาเขตซึ่งสามารถไปตีความไปได้ถึงการอนุญาตเปิดใช้สถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนซึ่งอาจจะผลกระทบต่อความมั่นคงและประโยชน์โดยรวมของประเทศ
ครับก็ท่านสวนะครับคุณพิสิทธิ์เองนะฮะก็
อืม
ระบุนะว่าสวเนี่ยเสนอให้รัฐบาลเนี่ยหยุดพิจารณากฎหมายร่างร่างฉบับนี้ก็คือนี่คือก่อนที่จะคุณอุ๊งอิ๊งจะมีการ
ค่ะ
เบรกไปนะครับก็บอกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยเดินหน้าต่อจะมีการควรจะมีการทำประชามติก่อนในมุมสวนะรวมถึงถ้าไม่หยุดเนี่ยครับก็วุฒิสภาอาจจะเข้าชื่อนะครับยื่นข้อร้องเรียนต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชหรือศาลรัฐธรรมนูญในการเรื่องของความผิดจริยธรรมของ
ค่ะ
สสด้วยนะฮะก็ยืนยันว่าตอนนี้สสถึงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคัดค้าน
อืม
เรื่องของการผลักดันร่างของกฎหมาย Entertainment Complex นะครับแล้วก็หลังที่จบแถลงข่าวเนี่ยจะเห็นภาพสวเนี่ยมีการทำท่ากากบาทด้วยนะฮะไม่รู้เรามีภาพในช่วงนั้นหรือเปล่าเนาะถ้าไม่มีเป็นไรก็คือเป็นที่มายืนรวมกันแล้วก็ทำทำมือกากบาทกันนะฮะ
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาคัดค้านนะฮะเรื่องของการที่จะไม่เอา Entertainment Complex นะฮะ
ไม่ ไม่เอากฎหมายนี้
อ่านะครับ
ไม่ต้องพิจารณา ไม่ ไม่รับ ทีนี้เมื่อกี้นะคะที่เราบอกว่าพอ เอ่อ ถอยไปก่อนเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยนะคะ สำหรับการประชุมในวันนี้ค่ะ จะเป็นสภาพมีอะไรที่แบบ เอ๊ะ มันน่าจะต้องจับตาดูต่อไปนะคะ ก็คือ อ่า ร่างพรบคาสิโนเนี่ย อันแรกอาจจะอยู่ในวาระประชุมสภา หรืออาจจะถูกถอนร่างออกจากวาระประชุมก็ได้ แต่ว่านะคะ มากไปกว่านั้น อันนี้คนหวัดเสียวอยู่นะคะว่า เนี่ย กฎหมายพนันออนไลน์นะคะ
ครับ
อาจจะถูก เอ๊ะ
ยกมาเป็นแทน
ปึ๊บ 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 ปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปึ๊บ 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 อย่างนี้เปล่า
เพราะว่าจริงๆผมว่าสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดน่ะไม่ใช่คาสิโนนะฮะแต่เป็นพนันออนไลน์ซึ่งสามารถเข้าถึงประชาชนได้แบบเขาเรียกว่าไม่จำกัดอะทุกเพศทุกวัยทุกสถานที่เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต
ไม่ เป็น อ่า ค่ะ เหมือนมีตัวหลอกหรือเปล่า
แล้วก็ใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหม
นะฮะซึ่งอันนี้อันตรายมาก
เอาตัวหลอกลงไปแล้ว
แล้วก็เรื่องของการทำพนันออนไลน์เนี่ยตอนนี้กฎหมายแค่แก้กฎหมายรองแค่แก้กฎกระทรวงหรือผ่านมติครม.เนี่ยไม่ต้องเข้าสภาด้วยซ้ำ
ค่ะ ก็ทำได้แล้ว
ก็สามารถอนุมัติได้เลยนะฮะก็
บังคับใช้ได้เลย นี่
นะก็นี่คือเรื่องพนันออนไลน์นี่แหละฮะ
ต้อง ต้องจับตาเป็นพิเศษนะพนันออนไลน์เออ
ที่ ว่าจะมีการลักไก่หรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นการแก้กฎหมายลำดับรอง
ครับ
อ่า ไม่ต้องไปผ่านสภา เออ
อ่านั่นก็คือสิ่งที่เราทางห้องข่าวไทยโพสต์เนี่ยจะหยิบหยิบประเด็นเนี้ยมาให้ประชาชนทุกคนพยายามเกาะติดว่ารัฐบาลจะมีการแอบผลักดันเรื่องของพนันออนไลน์มาแทนหรือไม่นะฮะ
อืม